โยคะในท่าพับตัว pasaritapadottanasana ค่ะ ท่านี้ใช้ปรับสมดุลฮอร์โมน ปรับสมดุลโลหิต สมดุลระบบเลือดในร่างกายนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นท่าพับตัว หลายๆคนที่ทำท่านี้ในครั้งแรกอาจจะมึนศีรษะนะคะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ นำสำหรับนำคือถ้ามึนก็คือยืดตัวขึ้นมาใหม่แล้วค่อยลงไปใหม่นะคะ นั่นคือระบบเลือดของเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะไหลลงต่ำแล้วอยู่ในปริมาณมากๆแบบนั้นแบบหัวเราลงต่ำที่พื้นได้นะคะ วิธีการคือให้ฝึกบ่อยๆค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆในทุกวันนะคะ ค่อยๆทำแล้วร่างกายจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ถ้าพับตัวท่านี้นะคะจะมีสี่รูปแบบค่ะ จะเป็นมือวางพื้น มือเท้าเอวนะคะ ท่าที่สองท่านี้จะเป็นในกลุ่มท่าของมือเท้าเอวนะคะ เป้าหมายของท่านี้คือพยายามหนีบศอก เพื่อให้ขึ้นเพดานคือจะเปิดกล้ามเนื้ออกนั่นเองค่ะ ท่าที่สามอันที่ไทซีนะคะ ท่านี้จะ ประสานมือด้านหลัง แล้วพับลำตัวแล้วเปิดตัวมือขึ้นในท่านี้นะคะ ท่าหลายๆคนที่ตัวตึงขาตึงหลังตึงก็จะพบว่า เวลาที่เราจะพับตัวลงไปแบบนี้มันจะพับลำบากมากๆเลย แล้วก็ถ้ามีการแอบงอเข่าหน่อยนึงทำแล้วรู้สึกว่าดีอยากจะลงแบบนั้นก็ลงนะคะ แต่ในตัวท่าเองเนี่ยค่ะ ให้ยืดทุกส่วนของร่างกายให้ตึงที่สุดค่ะ เราค่อยๆปรับตัวไปนะคะ วันนี้เราจะมีทริคอะไรนิดหน่อยกับร่างกายไม่เป็นไรค่ะ เพียงแต่ว่าให้เรารู้ว่าท่านี้แล้วเต็มๆเนี่ยเขาต้องยืดลำตัวอย่างไร ยืดขายืดแขนอย่างไรนะคะ ท่านี้จะเป็นไทดีค่ะ ท่าสุดท้าย เอามือจับที่นิ้วโป้งเท้านะคะ แล้วดึงตัวนิ้วโป้งขึ้นมา แต่ตัวศอกของเราเนี่ยพยายามกางออก หนีบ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 เข้ามาทางขาหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการกล้ามแขนค่ะ เราต้องการพับลำตัวยืดขายืดหลังเฉยๆนะคะ เราใช้ทุกส่วนให้มันเป็น default ของร่างกายไว้ว่าเออมือไว้ตรงนี้ ขาไว้ตรงนี้แบบนั้นนะคะ เวลาจะขึ้นค่อยๆ ขึ้นทีละสเต็ปค่ะ เราจะได้ไม่มึนหัวนะคะ